สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีกุมภ์นะคะ ในช่วงที่ดาวศุกร์ย้ายนะคะ เข้าสู่ราศีธนูนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า สิบเก้า มกราคมถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ อิทธิพลดาวศุกร์ตรงนี้นะคะ ที่ย้ายเข้าสู่ราศีธนูนั้นจะมี ส่งผลกระทบอย่างไรต่อชาวราศีกุมบ้างนะคะ ก็ลองเข้ามาเช็คดวงชะตากันได้นะคะ คลิปนี้ดูได้ทั้งลัคนาทั้งราศีนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ชาวราศีกุมเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าดาวศุกร์เนี่ยที่ยกเข้าสู่ราศีธนูเนี่ยนะคะ ก็ไปอยู่ในภพลาภะนะคะของ ราศีกุม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ แปลคำทำนายได้ว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีกุมเนี่ยคุณจะมีความโชคดีนะคะ เข้ามามีโอกาสดีๆนะคะ มี รับผลบางอย่างเกิดขึ้นให้กับเจ้าชะตาด้วยนะคะ จะมีความโชคดีอยู่เสมอนะคะ แล้วก็ ชีวิตเนี่ยจะพบพานแต่สิ่งที่ดีนะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนนะคะ กัลยาณมิตรต่างๆ หรือผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย ก็จะให้การช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดี ถ้าได้เพื่อนก็ได้เพื่อนที่ดี มิตรภาพที่ดี ได้คนที่มีทัศนคติที่ดีที่ที่คิดในเรื่องบวกๆนะคะ หรือถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ก็จะได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนให้การ ให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะคะ จะแต่งเนื้อแต่งตัวมากขึ้น ดูแลตัวเองมากขึ้น สะอาดสะอ้านมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้กินของอร่อยนะคะ หรือได้ซื้อของจรรโลงจิตจรรโลงใจให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็ชาวราศีกุมเนี่ยนะคะ คุณจะหัวไวนะคะ ในเรื่องของการทำงานหรือการดำเนินชีวิตเนี่ย คุณจะตัดสินใจอะไรได้เร็วหัวไวนะคะ เป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบที่เข้าใจโลกได้ง่าย เข้าใจในการดำเนินชีวิตได้ง่ายนะคะ หรือว่าจะแปลว่าคุณจะ รักความเที่ยงตรง รักคุณธรรมนะคะ แล้วก็ใฝ่ดีนะคะ ใฝ่ดีในเรื่องของการศึกษาหาความรู้ให้กับตัวเอง ใฝ่ดีในเรื่องของการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ใฝ่ดีในด้านของการที่ไม่หยุด ไม่คงที่นะคะ ไม่หยุดอยู่กับที่ จะคอย พัฒนาตนเองหรือเดินข้างหน้าไปเรื่อยๆ แม้จะเดินช้าแต่คุณก็เดินอยู่เสมอนะคะ ดวงเมืองยังบอกอีกว่าชาวราศีกุมนะคะ ก็ ดวงเนี่ยนะคะ ก็แน่นอนว่าคุณมีโอกาสได้เสื้อผ้าหน้าผมใหม่ ได้เครื่องประดับ ได้กินอาหารอร่อยนะคะ หรือมีลาภผลบางอย่างเข้ามาให้กับเจ้าชะตา หรือจะแปลอย่างหนึ่งว่าชาวราศีกุมคุณจะเนื้อหอมมีเสน่ห์นิยมนะคะ ใครเห็นใครก็ต้องสะดุดตา เป็นช่วงที่คุณจะโดดเด่น ถ้าในการทำงานเนี่ยคุณก็จะมีความโดดเด่นในการทำงานนะคะ หรือผิวพรรณหน้าตาคุณจะหล่อจะสวยมากขึ้น ดูบุคลิกภาพโดยภาพรวมเนี่ยคุณจะดูดีมากเป็นพิเศษด้วยเช่นกันนะคะ ดวงชะตายังบอกอีกว่าถ้าพูดถึงเรื่องเงินเรื่องทองก็เป็นช่วงที่ การเงินการทองเนี่ยจะมีเข้ามาไม่ขาดนะคะ มีโอกาสที่คุณจะหาเงินได้เพิ่มขึ้นนะคะ หรือได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่ ได้เงินก้อนใหญ่ก็ได้นะคะ รวมไปถึงจะมีเหตุให้คุณดำเนินการบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองนะคะ ก็จะได้ได้เงินตามที่คิดตามที่หวังมีเครดิตในเรื่องของการเงินการทองเข้ามาด้วยเช่นกันนะคะ การเงินไม่ขาดสายต้องมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะหาเงินเก่งหรือ การเงินการทองเนี่ยมันจะสะพัดมากขึ้น การเงินจะคล่องตัวมากขึ้น หรือจะแปลอีกอย่างหนึ่งว่าคุณจะได้รับการช่วยเหลือทางการเงิน มีคนให้การช่วยเหลือทางการเงินกับคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศตรงข้ามคู่ครองคนรักหรือผู้หลักผู้ใหญ่ก็ตามนะคะ ดวงชะตาเนี่ยเป็นช่วงที่คุณจะมีการ บริหารจัดการทางการเงินในทางที่มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยต่างๆเนี่ย คุณจะประหยัดมัธยัสถ์หรือมีการวางแผนรายจ่ายแต่ละรายจ่ายสามารถที่จะมีเงินเก็บเงินออมได้ด้วยเช่นกันนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าชาวราศีกุม ท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่เนี่ยนะคะ ก็ลองเอาเอาวันเดือนปีเกิดตัวเองนะคะ หรือว่าอายุของตัวเองไปเสี่ยงโชคดูนะคะนำเลขอายุไปซื้อนะคะ มีโอกาสที่มีความโชคดี เพราะว่าดวงชะตามีโอกาสมีความโชคดี หรือมีลาภผลอยู่เสมอในช่วงที่ทำนายไปนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เกิดอยู่อยู่กับตัวเราด้วยนะคะ แต่ว่าดวงเนี่ยโชว์มาอีกว่าลาภผลที่จะเข้ามาเนี่ยมักเป็นลาภผลที่แบบฉาบฉวย ก็คือมีโอกาสเข้ามาได้ง่ายหรือเข้ามาเร็วแล้วก็หายไปเร็วนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้ ลาภผลหรือการเสี่ยงโชคเนี่ยเข้ามาไวแล้วก็แล้วก็ออกไปไวนะคะ ก็ไม่ค่อยมั่นคงนะ หรือว่าอยู่กับอยู่กับตัวเองได้ไม่นานนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้ ดวงยังบอกอีกว่า เป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะคะจะได้ได้เข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่ๆสังคมใหม่มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงบางอย่างในกิจกรรมทางการงานเกิดขึ้นด้วยนะคะ งานใดๆที่ทำเป็นเป็นทีมเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ยก็จะได้รับการช่วยเหลือดีจากเพื่อนจากฝูงจาก กัลยาณมิตรเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ แต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยชาวราศีกุมนะคะ อย่าลืมนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะใช้เงินเก่งด้วยนะคะ ใช้เงินเก่งใช้จ่ายเก่งนะ แม้คุณจะบริหารจัดการในเรื่องของการเงินดีขนาดไหนเนี่ยนะคะ แต่คุณก็ ไม่สามารถที่จะหักหักห้ามใจตัวคุณหักห้ามใจตัวคุณได้ในการใช้เงินใช้ทอง เป็นช่วงที่คุณจะใช้เงินเก่ง นะคะ จับจ่ายใช้สอยเก่งมากเป็นพิเศษ หรือใช้เงินไปกับความอยากของตัวเอง เพราะเป็นช่วงที่คุณจะแต่งเนื้อแต่งตัวดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ มีโอกาสซื้อเครื่องสำอาง ผลิตภัณฑ์ที่มันราคาแพงๆ หรือกระโปรงกระเป๋ารองเท้านะคะ เสื้อผ้าอะไรเงี้ยที่มันราคาสูงนะคะ เพื่อมาจรรโลงใจคุณด้วยเช่นกัน ดวงชะตายังบอกอีกว่าคุณมีโอกาสที่เขาเรียกว่าในการสร้างเนื้อสร้างตัวหรือสร้างสถานะเนี่ยก็เป็นช่วงที่คุณจะสร้างฐานะด้วยลำแข้งของตัวเองเป็นหลัก หรือจะแสวงหาลาภผลในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ หรือเป็นช่วงที่คุณจะเข้าไปข้องเกี่ยวหรือดำเนินการบางอย่างเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เกิดขึ้น เช่น เข้าไปข้องเกี่ยวหรือดำเนินการบางอย่างเกี่ยวกับบ้านที่ดินคอนโดทาวน์เฮาส์ร้านสำนักงาน นะคะ หรือท่านใดที่กำลังดำเนินอยู่เนี่ยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะสำเร็จภายในภายหลังนะคะ ท่านใดที่มีโปรเจกต์การสร้างบ้านหรือสร้างบ้านมาก่อนหน้านั้น หรือทำเรื่องกู้ยืมอะไรต่างๆ ก็มีโอกาสที่จะ สำเร็จตามที่ปรารถนานะคะ มีโอกาสได้บ้านได้หลักทรัพย์ ได้อสังหาริมทรัพย์เข้ามาด้วยเช่นกัน หรือจะเรียกง่ายๆ คือมีโอกาสมีโชคจากหลักทรัพย์เข้ามาด้วยนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าคุณจะเอาใจไปห่วงกับคนในครอบครัวนะคะ ห่วงญาติพี่น้องเผื่อห่วงสามีภรรยาห่วงพ่อแม่ห่วงลูกเต้าจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ หรือห่วงวงตระกูลนะคะ เป็นช่วงที่จะเอาใจไปโฟกัสกับคนในครอบครัว แล้วก็ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ย คุณจะนึกผลประโยชน์โดยส่วนรวมสำหรับคนในครอบครัวเป็นหลักนะคะ ดวงชะตายังบอกอีกว่าชะตาชีวิตเนี่ยสามารถที่จะทำมาหากินได้ดีนะ ในช่วงที่ทำนายไป นะคะ มีโอกาสที่จะคิดอะไรเป็นเงินเป็นทอง หรือความคิดจะมุ่งหวังแต่เงินทองเป็นหลักนะคะ หรือจะแปลอีกอย่างหนึ่งว่ารายได้บางอย่างเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยก็เป็น รายได้ที่มาจากศักยภาพจากศักยภาพของตัวเองเป็นหลักนะ เป็นช่วงที่คุณจะหาเงินเก่ง หรือมีโอกาสมีธุรกิจบางอย่างที่เป็นของตัวเองเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน นะคะ แล้วก็ในเรื่องการเงินเนี่ยนะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะมีการวางแผนทางการเงินนำเงินไป ใช้จ่ายที่มันเป็นประโยชน์ด้วยเช่นกัน หรือนำเงินไปต่อเงิน นำเงินไปต่อยอดธุรกิจบางอย่างเข้ามาด้วยเช่นกันนะคะ ดวงนี่มีโอกาสที่จะมีโชคจากเพื่อนฝูงบริวารญาติพี่น้องเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน จะมีความแนบแน่นแน่นแฟ้นมากขึ้น หรือเพื่อนบางคนเขาแนะนำงานบางอย่างมาให้ แนะนำช่องทางรายได้ต่างๆมาให้นะคะ หรือมีโชคลาภจากเพื่อนฝูงจากญาติพี่น้องเข้ามาเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ท่านใดที่มีปัญหากับเครือญาติต่างๆ ก็จะสามารถพูดคุยไกล่เกลี่ยเจรจากันได้ หรือกลับมาเป็นมิตร กันในที่สุดวันนี้ สวัสดีค่ะ